สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้มาดู วันนี้นะคะ ขอบคุณแม่จอยนะคะที่ มาผูกแขนนะคะ ให้แม่ยายมาผูกแขนกับ เสือสิงห์นะคะ ฉลองหนึ่งล้าน ซับนะคะ วันนี้แม่ยายก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จะมาผูกแขนนะคะ แทนของแทนแม่จอยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่จอยนะคะที่ ส่งคะแนนนะคะมาให้นะคะมาให้มาผูกแขนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ยายก็ดู น้องช้างไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นอนแล้วนะคะ น้องเพิ่มพูนนะคะ ดูนะคะ คุณพ่อก็โยกใหญ่เลยนะคะ คุณพ่อนะคะ โอ้ย เดี๋ยวแม่ยายก็จะพา ไปหาก่อนนะคะ ตอนนี้หาพ่อเสือพ่อสิงห์ก่อนนะคะ ไม่เจอเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้โอ้นู่นค่ะ อยู่กับพี่บัวบานนะคะ ตอนนี้นะคะ บุญหลายได้อะไร
จะไปใส่
มาผูกแขน ดูคุณยายแสง คุณยายแสงขยันมากเลยนะคะ คุณยายแสงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขยันมากเลยตอนนี้นะคะ
เก็บสับปะรดให้ขึ้นสูงสูงถ้ามันเตี้ยแล้วหมามันเหยียบช้างมันไม่กิน
อ๋อช้างมันไม่กินนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ
ค่ะถ้าหมามันเหยียบมันได้กินหมา
ยายแสง
ค่ะ
หาฝ่ายให้หน่อย
หาฝ่ายผูกแขน
ใช่ค่ะ
โอ้เอาอันนั้นเลยบอกผูกแขนให้ลูกหลาน
ใส่บุญลายได้หยังสายฝ่ายผูกแขนใส่ฝ่ายผูกแขนสิผูกเสือโอ้ยฝ่ายผูกแขนนะ จังไดงามเธอฝ่ายผูกแขน
ฝ่ายผูกแขน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอยู่เอาหลายวันไหน
ตอนนี้ให้คุณเอาอันนึง ตอนนี้ ให้ยายแสงนะคะ หาฝ่ายผูกแขนนะคะ ให้ จะแม่ยายจะไปผูกแขนนะคะฉลองหนึ่งล้านซับนะคะ ตอนนี้รอก่อนนะคะ ดูนะคะ โอ้ย ตอนนี้มาดูคุณตากับคุณยายนะคะ
เขาตั้งขึ้นไปของกับเออซอยกันได้ไหม
<laughs> ทำอะไรกันเนาะนี่ คุณตาคุณยายนี่
ไปเฮ็ดอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไปด้วยเถียงกันไปด้วยนะคะ โอ้ย
เวียคดีมา
เออเดี๋ยวสิบอกให้
ดูค่ะ
จำไว้
เจ๊สมพรกำลังเอาสับปะรดนะคะ ไปให้เจ๊ลำพูนนะคะ ตอนนี้นะคะ
จมมันใส่เลย
โอ้
ว่าได้ว่าจมว่าได้
เราไปเก็บเอาคนเก่าเราบ่ไฟดอก
ว่าถือว่าจมขันเท้าเก็บ
ตอนนี้ ตอนนี้มาดูนะคะจะมาผูกแขนก่อนนะคะ บอกว่าบ่า
ครับผมวันนี้ก็จะมา แค่นี้อ่ะ ฮะ แค่นี้
ผูกแขนเนี่ย ผูกแขนเนี่ย แม่จอย
อ๋อ
ครับผม วันนี้ก็จะมาผูกแขนนะครับ
แขนอะไรครับแขนเรื่องอะไรครับ
ฉลอง หนึ่งล้านซับ
โอ้ขอบคุณ
ทั้งหมด
โอ้ยปวดหัว
มากครับผม
สี่พันห้าร้อย นะคะขอบคุณค่ะคุณแม่จอยนะคะ โอ้ บุดวิดบุดวิดกับบุดวิดแล้วเนาะนี่ ยืนผูกเอาละเนาะ
อืม ขอบคุณคุณแม่จอยมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณคุณแม่จอยนะครับผม
บุดวิดกับบุดวิดเอาบุดวิด
โอเคครับ
ทั้งหมดสี่พันห้าร้อย คะแนนนะคะ เงินคะแนนเยอะมากเลย
เอาแล้วแล้วของของของเอายายแล้วของผมเลย
คะแนนเต็มกำเลยนะคะ ของผมบ่มี
แบ่งแบ่งยี่สิบไป
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ผูกเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่จอยมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ว่าจะผูกให้ครูสิงห์นะคะแต่ครูสิงห์ไม่เจอนะคะ
สิ่งไม่อยู่นะครับยังไม่มาครับผม
ครูสิงห์ไม่มาผูกเสือก็ได้นะคะ
อีก อีกอีกอีกหลายวันอยู่ครับ
โอ้อีกหลายวันอยู่นะคะ
เออแมนอีกอีกหลายชั่วโมง
บอก
กว่าจะมา
อ๋อ ตอนนี้มาดูน้องบัวบานนะคะน้องบัวบานก็กำลังจะกินน้ำนะคะตอนนี้นะคะ
เพชรโจรไปหรอกเพชรโจร
นี่ค่ะโอ้ นาโนก็กำลังทำความสะอาดนะคะควานกำลังมานะคะ อุ้ยลูกเต๋า ลูกเต๋าอยากกลับบ้านด้วยนะคะลูกเต๋านะคะ อยากกลับบ้านกับแม่ใหญ่นะคะ สงสัยอยากกลับแล้วอยากกลับกับแม่ใหญ่แล้วนี่ ใช่ไหมลูกเต๋า อุ้ยอยากกลับบ้านเลยนะคะยก อยากกลับมากแล้วอยากกลับแล้วอยากกลับแล้ว ขอบคุณค่ะคุณแม่จอยนะคะที่ส่งคะแนนนะคะมาให้แม่ใหญ่นะคะไปผูกแขนฉลอง หนึ่งล้านซับนะคะ แม่ใหญ่ก็ผูกเรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบขอขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้น้องบัวบานก็กินน้ำเรียบร้อยแล้ว กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ใหญ่ก็จะได้กลับบ้านนะคะไปดูน้องทองเพชรนะคะ โอ้ย สาวชื่นใจ ชื่นใจอาบน้ำเสร็จแล้วชื่นใจมาดูน้องโอ้ดูค่ะเจ้าถิ่นนะคะ เจ้าถิ่นบ้านแม่ใหญ่นะคะ สงสัยอยากกลับบ้านมากเลยนะคะตอนนี้นะคะอยากกลับบ้านแล้ว ตอนไหนจะได้กลับบ้านเนาะคิดถึงบ้านแล้วนี่ ดูนะคะไม่กล้าลงจากรถนะคะกลัวรถหายนะคะ เจ้าบัวหิมะนะคะ แล้วก็นมข้นนมกาแฟนะคะ นมหวานไม่ได้มานะคะ นมหวานอยู่ที่บ้านนะคะ เฝ้าบ้านนะคะ ไม่กล้าขึ้นรถมาด้วยนะคะ ต้องเป็นแผนกเฝ้าบ้านนะคะ ดูค่ะเลิศลักโอ้เลิศลักก็เล่นเต็มที่เลยนะคะ น้องเลิศลักนะคะ เล่นอย่างสุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนไหนจะลงรถนี่เจ้าถิ่นนี่